ริมฝาถูกอุ้มไหม ไปดมเสื้อเขา
ไหนอะ ไม่ใส่แว่นตามาขอลอง เขานั่งแถวหน้าเลยเหรอ
ไม่เห็นอ่ะ มันมีคนยืนบังมากมาย
เตรียมตัวนะคะ1,000 บาทวิ่งงานกุศล
แม่มาแล้ว
ค่ะและในช่วงเวลาต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่านายแบบของเราใส่เสื้อนะคะสำหรับงานล่าสุด หนึ่งฟอร์สวยขนาดไหนนะคะเริ่มมาจากสุภาพบุรุษก่อนท่านแรกเลยนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะคุณจอร์จนะคะธรรมนัสสัตยานุรักษ์ค่ะ เดินเลยค่ะเดินเลยค่ะ เดินเลยค่ะท่านต่อไปนะคะ คุณอัจฉรีศรีสุขค่ะหรือน้องแน็กนะคะ มาเป็นตัวแทนลาออฟแมนค่ะ
เบฟเดินช้าๆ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 แลบลิ้นทำไมอ่ะ
ส่งให้พี่แอน
แม่อีกรอบอีกรอบ bye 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 อีกรอบเร็วโอเค
จะได้อยากได้3,500หรอ
อยากได้คนที่3,500เพราะว่าอะไรจะถ่ายรูป ลงให้ ไม่ใช่หนูจะถ่าย
นี่นะ inter fan ถามว่าถ้า 3,500 หมด
อะไรนะ
จะเพิ่มไหม inter fan ถาม
เพิ่มอะไร
3,500ถ้าหมด
กดให้ทันสิตั้งนาฬิกาปลุกก่อน
inter fan inter fan ถาม
กดไม่ทัน
อวยพรให้หน่อยได้ไหม
น้อยสุดอะมีน้อยสุด
อวยพรให้กด3,500ให้ทันหน่อยได้ไหม
ทันอยู่แล้ว มีมันมีทริคอยู่
ยังไงอ่ะ
AI ตื่น9 โมง
โอ้โหระบบล่ม
แล้วทุกคนก็ตื่น9 โมงทำไง
7 โมง
อยู่ที่ดวงละ
ตื่นตั้งแต่ตี 3
กินข้าวกันไหมอ่ะ
ยังค่ะ
ยังเหมือนกัน
เราเบฟเลี้ยงอยู่
เออเลี้ยงไหมเลี้ยงไหม
เลี้ยงข้าวเหรอ
ก๋วยเตี๋ยวเรือก็ได้
ชามละ9 บาทเหรอเดี๋ยวให้คนละ9 บาท
สวยจังเลยวันเนี้ย
เอานะคะ
บาทเดียวก็เอา
เอา QR code เปล่า
พรุ่งนี้อ๋อ10 โมงมีไลฟ์ด้วยนะแต่ไม่ต้องถ้าคนที่กดก็ดูไลฟ์ไม่ได้ป่ะ
ใช่ ก็รีบ อันเนี้ยเหมือนเขาไม่ได้ให้ขายในไลฟ์แต่ว่าเหมือนแบบไลฟ์ไปด้วย
แค่มาไลฟ์คุยเฉยๆแต่ต้องกดในระบบ
ขอยืมบัตรเครดิตหน่อยได้ไหม
อะไรนะ
ขอยืมบัตรเครดิตหน่อยได้ไหม
ไม่มีอ่ะเชื่อไหม เชื่อไหมเนี่ยไม่เคยมีบัตรเครดิต
งั้นโอนเงินมา
อาจจะเป็นหนี้หัวโต เนี่ยเดบิต
ไม่ใช่สิ
เราก็ไม่ใช้บัตรเครดิตกันเลย หนูทำเลย
จะเป็นลมไหม รับน้ำเกลือสักถุง
มีนาแล้วไลฟ์ที่ไหนอ่ะ จะถามก็ไม่ได้ถาม ไม่ไลฟ์ที่ไหน
อะไรนะ
ไลฟ์ที่ไหน
เพจมิสแกรนด์
เพจมิสแกรนด์แหละ แต่ไม่รู้ว่าใน Facebook หรือว่าใน TikTok วันนี้เห็นน้องกันแล้ว วันนั้นน้องกันมาไม่เห็นเลยอ่ะ วันนั้นไม่เห็นน้องกันเลย
ไม่น่า
ที่ TikTok อ่ะ
ว่าใช้ชีวิตตอนนี้
งาน TikTok อ่ะ
ตาแล้วมันหนัก
ถ้ามากกว่าแฟนชวนยังไง
อะไรนะ
มีนาถ้ามากกว่าแฟนชวนยังไง
อะไรนะ
ถ้ามากกว่าแฟนชวนยังไง
ไม่ได้ปิดอยู่
ถ้ามากกว่าแฟน
เดี๋ยวเราถ่ายรูปกับท่านผอโรงพยาบาล
เอาผัวเหรอ
ของพี่มดเหรอ
ถ่ายรูปอีกรอบ
เออพี่ว่าให้
ถอยหลังนิดนึงครับถอยหลังนิดนึงครับถอยหลังนิดนึงครับ
ถอยหลัง
ถอยหลังนิดนึงนะครับ ถอยหลังนิดนึงนะครับ ขอขยับฝั่งขวาทางกลางนิดนะครับ
แล้วคุณอ้อยไม่เข้ามา คุณอ้อยเป็นคนชวนมา
ขอฝั่งนี้หนึ่งท่านนะครับ
ผู้ป่วยก็จะยิ่งมีโอกาสรอดชีวิต หรือไม่พิกลพิการได้มากขึ้นเท่านั้น
รัชยาพิรักษ์นะคะหรือคุณจอร์จนะคะมาในเสื้อของเรานะคะ นี่ราชวิถีท่านหนึ่งนะคะคุณ เจนนี่ชยิรสาขออภัยค่ะคุณเจนนี่ชยิสราวัฒนนาวินนะคะนักแสดงสาวสวยวันนี้มีทั้งหนุ่มหล่อสาวสวยมาหลายๆท่านเลย
6 ท่านเลยนะฮะ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณอุ้มทวีพรพริ้งจำรัดครับ
ค่ะ ท่านต่อไปนะคะตัวแทนนะคะมิสแกรนด์ไทยแลนด์นะคะคุณมีนาค่ะรินาฉัตรอมรชัยนะคะ
ยาครับ
สวยมากเลยนะคะ นอกจากจะใส่วิ่งแล้วเนี่ยวันอื่นเรามาใส่กับกางเกงยีนแบบที่น้องเขาเดินอยู่ก็ได้นะคะเคยตกงานอีกแล้วนะคะ
ครับ ผมว่าก็เท่นะครับหรือบางคนใส่ไปออกกำลังกายก็ได้นะครับ
ใช
ไปฟิต่เนสอย่างนี้สบายมากเลยเพราะว่าเสื้อออก ใส่ยังไงให้เจอน้องมีไซส์เสื้อไหมฮะ
น้องต้องใช้ XL
ชมหน้าชมตาชมเสื้อกันไปแล้วเรามาฟังเสียงกันหน่อยดีไหมฮะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์นะคะแต่ละท่านเดี๋ยวขอไมค์ด้วยให้ด้วยนะคะ
ครับ ต้องรบกวนแต่ละท่านได้แนะนำตัวครับ แล้วก็กล่าวเชิญชวนผ่านพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ ให้ทุกท่านได้มาร่วมโครงการของโรงพยาบาลราชวิถีครับ เรียนเชิญท่านแรกเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ท่านแรกค่ะ
สวัสดีครับ ผมคนแรกเลยแหละครับ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผมจอร์จถวัชรัตน์นะครับ ก็เป็นนักแสดงและพิธีกรนะครับ ผมขอพูดคร่าวๆแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวให้น้องมิสแกรนด์เขาพูดเพราะว่าน้องเขาเตรียมมาเดี๋ยวอาจจะพูดชนกัน เดี๋ยวผมพูดเยอะไปเดี๋ยวน้องไม่มีอะไรพูดนะฮะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับมาร่วมวิ่งการกุศลกันนะครับก็นอกจากจะได้สุขภาพแล้วนะครับยังได้ร่วมทำบุญด้วยนะครับกับโรงพยาบาลราชวิถีนะครับยังไงฝากด้วยวันที่2พฤศจิกายนนี้ซึ่งผมมาแน่นอนนะครับยังไงฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เรียนเชิญท่านถัดไปเลยนะครับ
พี่เบนตัวแทนจากช่อง7นะครับเชิญเลยครับ
ตอนแรกบอกพูดนิดเดียวพูดเกือบหมดแล้ว ครับผมก็ มาร่วมวิ่งการกุศลกันนะครับได้วิ่งได้กุศลแล้วก็ได้ช่วยผู้ป่วยฉุกเฉินด้วยนะครับมาร่วมวิ่งกันเยอะๆนะครับ
พูดกันหมดเลยนะคะ <laughs> ค่ะเจนนี่ชิสลานะคะ จากช่อง 7 HD ค่ะ ก็เหมือนที่พี่เขาพูดไปนะคะ 2 พฤศจิกายนค่ะ อย่าลืมนะคะ ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิมาร่วมวิ่งกันเยอะๆ มาร่วมบริจาคกันเยอะๆนะคะ
ขอบคุณครับ ถัดมาทางมิสแกรนด์กันบ้างนะฮะ
ค่ะก็ หลายๆคนก็แจกแจงรายละเอียดไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนค่ะให้เข้ามาร่วมกิจกรรมตรงนี้นะคะเพราะว่านอกเหนือจากที่เราได้เรื่องของสุขภาพแล้วนะคะเรายังสมทบทุนนะคะร่วมแบบบริจาคให้กับ ห้องฉุกเฉินนะคะของโรงพยาบาลราชวิถีค่ะ
ขอบพระคุณครับ ขอท่านถัดไปแนะนำตัวได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ มีนารินาค่ะ ก็ เจอกันวันที่2ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะ แล้วเจอกันค่ะ
ค่ะก็เชิญชวนทุกๆคนนะคะพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะใครที่อยากจะไปร่วมงานกับเราก็สามารถซื้อบัตรได้ตั้งแต่วันนี้นะคะถึงวันที่ 30 กันยายนนะคะติดตามได้ทางเพจของราชวิถีได้เลยนะคะยังไงก็มาร่วมงานกับพวกเราเยอะๆนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ มีนาสุชิตาออกสแมนนะคะ ก็มาช่วยกันร่วมสมทบทุนนะคะ สร้างอาคารฉุกเฉินแล้วก็อุบัติเหตุนะคะ ให้กับทางโรงพยาบาลราชวิถีนะคะ มาร่วมกันทำความดีกันค่ะ แล้วเจอกันค่ะ
ค่ะก็สวัสดีนะคะโซแบมค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ มาสมัครกันได้แล้วนะคะ ที่ไทยรันนะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 กันยาเลยนะ พูดไปหมดแล้วค่ะ <laughs> ค่ะ ก็อยากจะฝากเชิญชวนทุกท่านละกันค่ะ กับโครงการดีๆแบบนี้กับโรงพยาบาลราชวิถีนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็น FC หรือสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ใครที่สนใจมาร่วมทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ก็เจอกันวันที่ 2 พฤศจิกายนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับเดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตเป็น photo session อันแรกนะครับ
ใช่ค่ะ
ทีมดารานักแสดงเช้านะครับวันนั้นเป็นวันอาทิตย์นะครับ อันนี้ photo session อันที่หนึ่งนะครับ อันที่สองครับ ผมขอเรียนเชิญทีมศิลปิน
อาจารย์อนุรักษ์ติพันธ์นะคะ ผู้บริหารจากบริษัทชวลักษณ์จำกัดค่ะ
เชิญร่วมเฟรมได้เลยนะครับ รวมถึงอาจารย์แพทย์หญิงรัตยาพรชัยสุรินทร์
ร่วมผลิตแพทย์กรมการแพทย์มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ
ช่อง 7 HD ครับ
เพจอีจันค่ะ
อมรินทร์ทีวี 34 HD ครับ
แล้วก็บริษัททรูนะคะ
ครับผมแล้วรวมถึงผู้สนับสนุนอื่นๆ เชิญร่วมเฟรมได้เลยนะครับ
แน็กแน็ก bye bye พญาลูกเม่น
พญาเม่นเมื่อกี้ยืนตัวแข็ง น้องพูดในทางนี้ฝากถึงลุงลังหน่อยดิ
เอาแน็กแน็ก
เดินมาด้วยกัน
ด้วยด้วยแน็กแน็ก
ไปต่อคนได้แน่นอน
อะไรทำปกติ
อ๋ออย่างนี้เหรอ
ทำอะไรอะ ทำอะไรอะ
กลับยังเดี๋ยวรอวิ่ง เดี๋ยวรออยู่วันที่ นี่เลย2 พฤศจิ
ยังไม่ได้กลับใช่ไหม
เปลี่ยนไหมเนี่ย
ไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงเดี๋ยวมาไปเข้าห้องน้ำแป๊บ เดินมาเปลี่ยนเสื้อแต่ลืมหยิบเสื้อมา
ผมสวยอ่ะ
วิ่งไปเอาให้ไหม วิ่งแบบ
ถ้าหนูโกนหัวมาทุกคนจะตกใจนะ พรุ่งนี้ตื่นมาเจอกัน10 โมงเช้า
ขอร้องเข้ามาหน่อย
ยิ้มอะไร อุ๊ยคนนี้มาครั้งแรกหรือเปล่า โอ้โหใช่เหรอมาหลายครั้งแล้วเหรอ คนจีนเหรอ
คนไทยปะคะ
คนอิตาเลียนเหรอ You are student?
นัดกับแรงงานมานะอ้าวไม่ใช่นัดมา อ้าวนึกว่านัด
ใช่หัว เฮ้ยโอ อะไรอีกอะเพิ่มเหรอ ไม่มี
อะไรวะ ได้อยู่ได้อยู่ แล้วเดี๋ยวไปไหนกันต่อ กลับบ้านเหรอ
ไปทำงานไปทำงาน
เหรอ
ไปทำงาน
ฮะ
ไปทำงาน
เอาเหรอ จริงเหรอ Happy birthday Happy birthday to you อยากได้อะไรวันเกิด ไปขอพรพระเอานะ อยากได้บุ๊กลินเหรอ ขายต่อ80,000โอ้โห เอากำไรเลยดิ เอากำไร5,000เองค่ากิน เกินแล้วนะ เสื้อมาเหรอเอฟเสื้อติพามาเหรอ เขาส่งไวขนาดนั้นเลยเหรอ เสื้ออติภา
วันเดียวก็ได้แล้ว
เหรอ ทุกคนพรุ่งนี้10 โมงเช้าพร้อมกันตื่นด้วยนะ เพราะว่าหนูก็
เบฟ เบฟ ขอกำลังใจในการทำงานหน่อยไหมพรุ่งนี้เริ่มงานใหม่แล้วอ่ะ โอ้ช็อตมากอ่ะ
ไม่
บุญมีนะ
คลิปนี้สงสัย
พูดจริงจากใจ ไหม เชื่อได้หรือเปล่า ที่หนึ่งที่สองเป็นใคร จริงหรือเปล่า ฉันรู้แล้วว่าเธอชอบใคร ค่ะ อะไรนะ อะไรนะ คนไหนวะเนี่ยถ้างั้นน่ะ เอาละ ร่วมช่องต่างช่อง เอาไม่ตอบเงียบเลย ถามจริงจังอยู่ไม่ตอบ
เอาไปเก็บของก่อนเขาตามแล้วเดี๋ยวออกมาไปเก็บของแป๊บนึง
เก็บของก่อนนะ
เดี๋ยวออกมาเดี๋ยวออกมา พฤศจิกานะไม่ใช่2ที่จะถึงนี้เซลฟี่ไม่มา
แอ
เซลฟี่ไม่ได้แต่ถ่ายเราได้
เฮ้ย 500 500 อุ้ยไม่ เขาจีนเขาเป็นคนจีนจริงไหม
อะไรนะ
ฮะ โอ้
โอ้
ไหนอืมแล้วเอาศอก
เอง คิดดังไปหน่อย
ความคิดดังมาก
อะไรนะ
อันนั้นอยู่ในความคิดจริงปะ
ทางนี้ด้วยค่ะ ขอรูปคู่ทางนี้ด้วยขอรูปคู่ทางนี้ด้วย
คิดดังมาก หรือเราต้อง ถามเขาเหรอ
เดี๋ยวพี่เต๋าไปไหนไม่รู้ เอามาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคนเดี๋ยวเขาจะเรียกกลับแล้วเขาดูนะ
ขอรูปคู่หน่อยจ้า
เขาจะมีเจ๊พาย
อะไรนะ เออทำไมเรียกเจ๊พายอ่ะไม่เอาจริงป่ะหนูอายมากเลยอ่ะ
พายมันเปื้อน
เออ
ชื่อนี้มาจากไหนอะ
ตอนแรกอาจจะตั้งชื่อว่าไม้ มือแต้ มีคนใช้ไปแล้วก็เลยเปลี่ยน ตอนแรกเราว่าก่อนอันนี้ก็คิดว่าจะเป็นไทยมือต่อ แต่เอาไว้ซอฟๆดีกว่า แต่ว่าชื่อนี้ใช้มาสักพักละตั้งแต่แบบลงมารีแรงใหม่ก็คือใช้พายมือต่อ
ไหนรีวิวซีเล่นมันเป็นไง
อาย เอาจริงปะอายมากจริงๆนะ คือยังบอกมาเลยว่าคือตั้งแต่เล่น ROV มาตั้งแต่อยู่ประมาณปีหนึ่งอะไม่เคยแพ้ขนาดนี้มาก่อน อายมากอะ
เชื่อ
จะไม่เล่นอีกต่อไป แล้วตอนแรกมันแบบขึ้นมาได้ด้วยตัวเองอะพอจังหวะนั้นแบบไม่มั่นใจอีกแล้ว
อ่ะ
ไม่เป็นไรมีพี่มาร์ท cheer up อยู่ พี่มาร์ท cheer up อยู่วันนั้นอะ
เชียร์ไม่ออกเลยกู ชวนแล้วค่ะเป็นพันครั้ง
เกิดแล้วค่ะ โอ้โหเจ๊แหม่ม
ชวนแล้วค่ะเขานัดกันแล้วพรุ่งนี้10 โมง
นี่เดี๋ยวจะไปเชิญท่านประธานที่นี่ด้วยนะตอนแรกแอบเดินผ่าน บอกท่านคะแฟนมีตมีนเบฟไหมคะ แต่เขางงไหม ไปแล้วนะคะทุกคนหนึ่ง
เรารอบนี้เป็นจริงใช่ไหม
ขอฟังนี้ด้วย
ทุกคนบ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้10 โมงเช้า เรากดบัตรด้วย
ไปยืนรอ
ไปแล้วบ๊ายบายกลับบ้านดีๆนะ นะคะอื่นเจอกัน